สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เรื่องฮอร์โมนและต่อมไร้ท่อ มีเนื้อหาอย่างไรกันบ้าง ไปชมกันเลย
นี่นี่นายรู้หรือเปล่าล่ะ ต่อมไร้ท่อคืออะไร นายช่วยอธิบายให้ฉันฟังหน่อยสิ
มาสิ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ต่อมไร้ท่อก็หมายถึงต่อมที่ไม่มีท่อนั่นเองครับ ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มเซลล์ที่หลั่งสารเคมีที่เรียกว่าฮอร์โมน และส่งออกจากตัวเซลล์โดยผ่านกระแสเลือดหรือน้ำเหลืองนั่นเองครับ พี่บอมครับ พี่บอมครับ แล้วพี่บอมรู้ไหมครับ ว่าประเภทของต่อมไร้ท่อมีอะไรบ้าง
รู้สิครับพี่แบงค์ งั้นเราตามมาดูกันเลย ต่อมไร้ท่อนะครับ สามารถจำแนกตามความสำคัญของฮอร์โมนที่ต่อมสร้างได้เป็น 2 ประเภท ได้แก่ 1. ต่อมไร้ท่อที่จำเป็นต่อชีวิต เป็นต่อมไร้ท่อที่มีความสำคัญต่อร่างกาย ถ้าร่างกายขาดหรือต่อมถูกทำลาย อาจจะทำให้ตายได้ ได้แก่ ต่อมพาราไทรอยด์ ต่อมหมวกไตชั้นนอก Islets of Langerhans 2. ต่อมไร้ท่อที่ไม่จำเป็นต่อชีวิต เป็นต่อมไร้ท่อที่สร้างฮอร์โมนที่มีความสำคัญต่อร่างกาย หรือต่อมไร้ท่ออื่นๆน้อย ถ้าร่างกายขาดจะไม่ถึงตาย แต่จะแสดงลักษณะผิดปกติบางประการ ได้แก่ ต่อมใต้สมอง ต่อมไทรอยด์ ต่อมหมวกไตชั้นนอก ต่อมไพเนียล ต่อมไทมัส interstitial cell ฟอลลิเคิล คอร์ปัสลูเทียม
ระบบฮอร์โมน ฮอร์โมนหลายชนิดมีที่มาจากต่อมใต้สมอง รังไข่ มดลูก และต่อมไทรอยด์ มีส่วนในการทำให้เต้านมเจริญเติบโตและสร้างน้ำนม จำนวนน้ำนมที่สร้างขึ้นก็ขึ้นอยู่กับฮอร์โมนที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยว่าจะมีอยู่มากน้อยเพียงใด แต่ในที่นี้จะขอกล่าวถึงเฉพาะฮอร์โมนที่มีความสำคัญโดยตรง ดังนี้ ฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน ฮอร์โมนสองชนิดนี้มีอยู่มากในเพศหญิงที่กำลังอุ้มท้อง คือสร้างจากรกที่ห่อหุ้มด้วยตัวอ่อน มีหน้าที่กระตุ้นให้เต้านมเจริญเติบโต และขณะเดียวกันก็เป็นตัวยับยั้งการสร้างน้ำนมด้วย ฮอร์โมนสองชนิดนี้จะลดจำนวนลงเป็นอันมากเมื่อคลอดลูก
ฮอร์โมนออกซิโทซิน เป็นฮอร์โมนที่สร้างจากต่อมไฮโปทาลามัส และส่งออกทางต่อมใต้สมองส่วนหลัง หรือที่เรียกว่า Posterior Pituitary Gland เข้าสู่กระแสเลือด มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างน้ำนม โดยเป็นตัวกระตุ้นการปล่อยฮอร์โมนโปรแลคตินจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า หรือเรียกว่า Anterior Pituitary Gland อีกทีหนึ่ง เพศหญิงที่ขาดฮอร์โมนนี้หรือมีไม่เพียงพอ จะไม่ปล่อยน้ำนมจากเต้า มีผลทำให้น้ำนมลดลงและหยุดการให้นมเร็วขึ้นกว่าปกติ เป็นเพราะขาดฮอร์โมนออกซิโทซินที่เป็นตัวกระตุ้นการสร้างน้ำนม
ฮอร์โมนโปรแลคติน เป็นฮอร์โมนที่สร้างจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า ทำหน้าที่ควบคุมการสร้างน้ำนมโดยตรง ฮอร์โมนนี้จะไปกระตุ้นให้น้ำย่อยในเซลล์ของอัลวิโอไลทำการเปลี่ยนวัตถุดิบธาตุอาหารที่ได้จากเลือดมาสังเคราะห์ขึ้นใหม่เป็นส่วนประกอบของน้ำนม ถ้าเพศหญิงสามารถสร้างฮอร์โมนนี้ได้อย่างสม่ำเสมอ อัตราการสร้างน้ำนมก็จะมากและสม่ำเสมอ แต่ถ้าขาดการสร้างน้ำนมก็จะหยุดตามไปด้วย ฮอร์โมนไทรอกซิน เป็นฮอร์โมนที่สร้างจากต่อมไทรอยด์ทำหน้าที่ควบคุมการเปลี่ยนแปลงของอาหารในร่างกาย และการสร้างน้ำนมด้วย ถ้าหากเพศหญิงสร้างฮอร์โมนนี้ออกมาน้อย การสร้างนมก็จะน้อยลงด้วย เพศหญิงบางคนอาจให้นมเพิ่มขึ้นได้โดยการให้ฮอร์โมนไทรอกซินที่สังเคราะห์ขึ้นมาเพิ่มเติมในอาหาร ฮอร์โมนอีพิเนฟริน เป็นฮอร์โมนที่สร้างจากต่อมแอดรีนัล มีผลในการยับยั้งการให้นมของเพศหญิง ในขณะที่บางคนเกิดอาการไม่พอใจ ตกใจ เจ็บปวดหรือตื่นเต้น ซึ่งฮอร์โมนนี้จะถูกส่งเข้ากระแสเลือด และทำให้เกิดการตีบตันของเส้นเลือด ทำให้การเดินทางของฮอร์โมนออกซิโทซินที่ถูกส่งไปยังเต้านมหยุดชะงัก และจะทำให้แม่บางคนหยุดการให้นมทันที จึงต้องระมัดระวังให้มากที่สุด
พี่เดียพี่แบงค์ครับ ต่อมไร้ท่อมีหน้าที่อะไรบ้างครับ
พี่เดียครับ พี่เดียครับ เรามาช่วยกันอธิบายให้พี่บอมฟังกันเถอะ
ไปฟังกันเลย ต่อมหมวกไต ต่อมหมวกไตเป็นก้อนสีเหลืองๆ อยู่เหนือไตข้างละหนึ่งต่อม ต่อมหมวกไตในผู้ใหญ่ประกอบด้วยต่อมไร้ท่อสองต่อม คือ ต่อมหมวกไตส่วนนอกและต่อมหมวกไตส่วนใน ต่อมหมวกไตส่วนนอก เจริญมาจากเซลล์มีไคมัสของชั้นมีโซเดิร์มของตัวอ่อน ซึ่งผลิตได้แต่สารที่เปลี่ยนไปเป็นฮอร์โมนอีสโตรเจนที่รก แบ่งฮอร์โมนออกเป็น 3 กลุ่มที่สำคัญคือ 1. กลูโคคอร์ติคอยด์ฮอร์โมน ทำหน้าที่ควบคุมเมตาบอลิซึมของไฮโดรเจน 2. มินเนอรัลโอคอร์ติคอยด์ฮอร์โมน ทำหน้าที่ควบคุมสมดุลของน้ำและเกลือแร่ฮอร์โมน 3. เซ็กฮอร์โมน ช่วยควบคุมลักษณะทางเพศที่สมดุลทั้งชายและหญิง ต่อมหมวกไตส่วนใน ต่อมหมวกไตส่วนในเป็นเนื้อชั้นในของต่อมหมวกไต อยู่ภายใต้การควบคุมของซิมพาเทติก ถูกกระตุ้นในขณะตกใจ เครียด กลัว หรือโกรธ เนื้อเยื่อชั้นนี้จะทำหน้าที่สร้างฮอร์โมน 2 ชนิด คือ 1. อะดรีนาลินฮอร์โมน หรือเอพิเนฟรินฮอร์โมน กระตุ้นให้หัวใจบีบตัวแรง เส้นเลือดขยายตัว เปลี่ยนไกลโคเจนในตับให้เป็นกลูโคสในเลือด 2. นอร์อะดรีนาลีนฮอร์โมน หรือนอร์เอพิเนฟรินฮอร์โมน กระตุ้นให้เส้นเลือดมีการบีบตัว คล้ายๆกับอะดรีนาลีนแต่มีฤทธิ์น้อยกว่า ต่อมพาราไทรอยด์มีลักษณะเป็นก้อนกลมเล็ก ฝังอยู่ด้านหลังของเนื้อเยื่อไทรอยด์มีทั้งหมด 4 ต่อม จะแบ่งเป็นข้างละ 2 ต่อม เป็นต่อมขนาดเล็ก ซึ่งผลิตฮอร์โมนที่สำคัญชื่อว่าพาราทอร์โมน ทำหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมเมตาบอลิซึมของแคลเซียมและฟอสฟอรัสในร่างกาย
ต่อมไทรอยด์เป็นต่อมไร้ท่อที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีสองข้างอยู่บริเวณลูกกระเดือกข้างละต่อม ซึ่งผลิตฮอร์โมนที่สำคัญคือไทรอกซิน โดยใช้ไอโอดีนเป็นวัตถุดิบในการสร้างฮอร์โมน ซึ่งฮอร์โมนไทรอกซินมีหน้าที่สำคัญก็คือ ช่วยในการเจริญเติบโตของกระดูก สมอง และระบบประสาท ช่วยในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ และที่สำคัญช่วยควบคุมอัตราเมตาบอลิซึมในร่างกาย ตับอ่อน มีลักษณะเป็นต่อมขนาดใหญ่ตั้งอยู่ด้านหลังของกระเพาะอาหาร ส่วนที่เป็นต่อมไร้ท่อจะผลิตฮอร์โมนที่สำคัญดังนี้ 1. อินซูลิน เป็นฮอร์โมนที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำลง 2. กลูคากอน เป็นฮอร์โมนที่ทำงานตรงข้ามกับอินซูลิน คือทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้น
ต่อมใต้สมอง ต่อมใต้สมองเป็นต่อมไร้ท่อที่มีขนาดเล็ก ตั้งอยู่ใต้สมอง เป็นต่อมที่มีความสำคัญมากที่สุด ต่อมใต้สมองส่วนหน้าผลิตฮอร์โมนที่สำคัญคือ โกรทฮอร์โมน เป็นฮอร์โมนควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกาย ไทรอยด์สติมิวเลติ้งฮอร์โมน เป็นฮอร์โมนกระตุ้นต่อมไทรอยด์ให้สร้างไทรอกซินเพิ่มขึ้น โกนาโดทรอฟิกฮอร์โมน เป็นฮอร์โมนกระตุ้นการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ แอนติไดยูเรติกฮอร์โมน เป็นฮอร์โมนช่วยในการดูดกลับน้ำของท่อไต เมลาโทนิน เป็นฮอร์โมนกระตุ้นให้เซลล์เม็ดสีสร้างเม็ดสีเพิ่มขึ้น
ต่อมเพศในชายได้แก่อัณฑะ และในหญิงได้แก่รังไข่ มีหน้าที่สำคัญ2อย่างคือ สร้างเซลล์สืบพันธุ์และสร้างฮอร์โมน ฮอร์โมนเพศชายที่สำคัญคือเทสโทสเตอโรน มีหน้าที่ควบคุมการเจริญเติบโตของอวัยวะสืบพันธุ์ ทำหน้าที่ในการเจริญเติบโตของกระดูก และควบคุมการหลั่งฮอร์โมนเพศชาย ฮอร์โมนเพศหญิงที่สำคัญ ฮอร์โมนเอสโตรเจน จะเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของอวัยวะสืบพันธุ์และลักษณะต่างๆของความเป็นเพศหญิง ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์ คือการระงับไม่ให้ไข่สุกขณะตั้งครรภ์ เพื่อป้องกันไม่ให้มีประจำเดือนขณะตั้งครรภ์